ทางแยกเลยจ้ะ
น้ำเดี๋ยวก็จะไปบินโดรน
นี่เกี่ยวข้าวโพดเลย น้ำท่วมมาเกี่ยวไม่ได้
พูดงอกนะ
ใช่
น้ำสูงนะเนี่ยที่เราอยากจะไปอยู่ตรงเนี้ยดูดิคิดใหม่เลยนะ
โอ้ย
เราต้องคิดเผื่อเลยอะแบบอนาคตเลยว่า
โอ้โหดูดิ
ต้องแบบต้องหาที่สูงอะที่ที่ไม่ใช่แอ่งด้วย
รู้จักนะพี่
โอ้แล้วเป็ดไล่ทุ่งนั้นไปอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องกลัวหรอก
มันชอบน้ำ
พวกเหมืองเป็ดไม่มีทางหรอก
ชอบน้ำใช่
ไม่มีคนมาเส้นนี้แล้วเพราะว่า เขาปิดตรงนี้แล้ว <laughs> ใช่หรือเปล่า
เออ มาดูน้ำมั้ง น้ำขึ้นแล้ว
โอ้แล้วตรงนี้แห้งเลยเนาะ
โอ้โหน้ำเยอะค่ะ
สูง
คนมาตกเบ็ดยกจอกันหรือเปล่า
นี่
น้ำเยอะนะ
ไอ้ไข่ไม่มาทางนี้กันวะ
โอ้โหเป็นทะเลเลยแอ่งทะเลเลยอะ
ไปจับกบโอ้โหฝั่งนี้อยู่เอ้ย โอ้โห
นี่เป็นทะเลเลย
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูป
โอ้ย
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอส่งให้เพื่อนก่อนว่าบึงล่างตอนนี้เป็นไง
เออ
อันนี้ทางบึงล่างนะครับเพื่อน
ที่ยกมือไหว้ใช่ไหมคนมาอยู่ตรงนี้นั่งโทรศัพท์มันไม่ทำมูลนิธิแล้วอ่ะ
นี่ทางนี้นี่น้ำตรงนี้เป็นทะเลมาเลยดู ทะเลสาบเลย
โอ้ย
ที่ยกมือไหว้เนี่ย
เออ
นั่งนี่ ใกล้ๆบ้านมัน เขาเหนื่อยชิบหายนั่งนี่แสดงว่าไม่ได้ทำมูลนิธิ
คนก็ใช่
ทะเลทั้งนั้น
โอ้ยฝั่งนี้เนาะตอนนั้นเป็นทุ่งนา
ทุ่งนาดูทุ่งนา
ตอนนี้กลายเป็น
ทุ่งนา
ทุ่งนาไป
ทุ่งนาเป็นทุ่งน้ำ
โอ้ถนนโดนเซาะว่ะ
โอ้
ใช่มันจะเซาะเพราะว่า
มันไม่มีร่องน้ำ
มันไม่มีที่ระบายอะ
ไหลผ่านไม่มีตรงนี้หน่อย
โอ้ยมีหลุมมีน้ำวนอยู่เลย
นี่มันเป็นปากท่อไหลไปฝั่งโน้น ก็ท่วมนะนึกว่าก็ท่วมนะแต่ว่า รถนึกว่ารถก็พอวิ่งได้
โอ้ยมีเรือบังคับโอ้ยถนนพังว่ะ
ถนนพังถนนพัง
ดูดิ ถนนพังหมดเลย <coughs> รถใหญ่มันวิ่ง เชื่อไหมล่ะ
มัน
วันสองวันเนี่ยรถใหญ่มันวิ่งตรงนี้
เพราะว่าทางนู้นมันท่วมไงเขาเลยแบบแอบมาวิ่งทางนี้
เนี่ยบ้านคุณแหม่มก็อยู่ตรงเนี้ยไล่คุณแหม่ม
อ๋อ ถนนโอ้โหถนนสุด
นี่ถนนพัง
อ่ะนี่ นี่
นี่ถนนพัง
นี่ยุบไปหมดเลย
ดูชาวไร่ชาวนาดูนา
ข้าวกำลังขึ้นไง
เรียบร้อยเลยอ่ะ
ข้าวกำลังงามๆ
ท่วมอย่างเงี้ย มันอยู่ประมาณนานไหม
ไม่นานแล้ว วัน
อ๋อ